สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่องคำถามที่เขาอยากรู้มากแต่ไม่กล้าถามคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Tarot of My Physical Moments และ Gratitude Oracle สำหรับหัวข้อในวันนี้ แม่หมอไม่เคยทำมาก่อนนะ ปกติแม่หมอจะทำแต่ข้อความจากเขาถึงคุณ ความลับในใจเขาที่มีต่อคุณ แต่อันเนี้ยเป็นคำถามนะที่เขาอยากจะถามอยากจะรู้เกี่ยวกับคุณแต่เขาไม่กล้า ฉะนั้น ฟังแล้วก็ตอบคำถามเหล่านี้เอาไว้ในใจ เผื่อสักวันหนึ่งเขามาถามประโยคเหล่านี้นะจะได้ตอบเขาถูกจะได้ตอบเขาได้ เป็นสิ่งที่เขาอยากรู้มากมายจริงๆนะพลังงานจึงจะปรากฏขึ้นมาในคลิปนี้ คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครที่มีข้อมูลตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล และธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 6 9 10 11 12 21 และ 44 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for you คำถามที่เขาอยากรู้มากแต่ไม่กล้าถามคุณ Page of Cups คำถามแรก ถ้าเขา กลับมาสารภาพบอกรักคุณ กลับมาเปิดเผยหัวใจ มาบอกความจริง คุณยังจะรับฟังเขาอยู่ไหม หรือคุณปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากรับฟังสิ่งใดจากเขาแล้ว แล้วถ้าเขาจะถามคุณว่า ถ้าเขา บอกคุณ ว่าเขาเนี่ย ไม่ได้มีใครจริงๆนะ คุณคือคนเดียวที่อยู่ในหัวใจเขา คุณยังจะเชื่อเขาไหม Four Wands ว้าว เขาอยากถามคุณว่า ถ้าเขา อยากที่จะแต่งงาน สร้างครอบครัวไปด้วยกันกับคุณ คุณจะแต่งงานกับเขาไหม ถ้าเขาจะให้คุณโยกย้ายไปอยู่กับเขา ไปซื้อบ้านเรือนหอ หรือไปอยู่ใน อำเภอในจังหวัดในประเทศของเขา คุณจะไปไหม คุณพร้อมไหมที่จะร่วมชีวิตเป็นคู่ชีวิตกับเขา Nine of Pentacles เขาอยากถามคุณว่าช่วงนี้คุณดูสวยขึ้นมาก คุณไปทำอะไรมา ทำไมดูดีขึ้น สวยขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้น มีออร่า มีเสน่ห์เหลือเกิน รู้ไหมว่าการที่คุณดูดีขึ้นอย่างมาก ทำให้เขาเนี่ย อดใจไม่ไหว อยากจะพูดคุย อยากจะติดต่อสื่อสารกลับมาในความสัมพันธ์ และเขาอยากจะถามคุณว่า ช่วงนี้คุณดูอู้ฟู่ นะ คุณดูมีเงินมีทอง คุณดูร่ำรวยมั่งคั่ง การเงินการงานคุณประสบความสำเร็จมากเลยใช่ไหม อยากแสดงความยินดี นะ อยากร่วมดีใจหากชีวิตคุณมีเรื่องที่เป็นข่าวดี มีความสุขสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานหรือการเงิน สถานการณ์ไพ่การติดต่อสื่อสารอยากพูดคุยเจรจา พลังงานคำทำนายคลิปนี้เป็นคนที่คุณนิ่งเงียบกันไป นะไม่ได้พูดไม่ได้คุย หรือผุผุโผล่โผล่หรือบางคนมีประเด็น มีปัญหากัน นะโกรธกันงอนกันเงียบนิ่งกันไป Ten of Cups โอ้พลังงานไพ่ดีจังเลย เขาอยากถามคุณว่า เขาอะรู้สึกว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขา เขาอยากให้คุณเป็นคู่ครองคู่ชีวิต คนสุดท้ายของชีวิตเขา คุณยินดีไหม คุณจะเคียงข้างเข้าไปได้ไหม จะไม่ปล่อยมือจากกันไปได้ไหม The Emperor เขาอยากถามคุณว่า นิสัยเขาข้อเสียเขา ที่เขาเป็นคนปากแข็ง นิ่งเงียบนิ่งเฉยเย็นชา มีอีโก้มาก ขี้เก๊ก คิดยังไงก็ไม่พูดอย่างนั้น ปิดบังแอบซ่อนความรู้สึกเก่งมาก คุณรู้ไหมว่านิสัยเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ คุณยังน้อยใจอยู่หรือเปล่า คุณยังคิดมากกับนิสัยเสียเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เขาอยากจะถามคุณนะว่า สิ่งที่คุณน่ะ ชอบคิดว่าเขาไม่ชัดเจน หรือเขาไม่พูดไม่สื่อสารแปลว่าเขาไม่ได้รักไม่ได้สนใจคุณ เขาก็อยากจะถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ ทั้งๆที่ความรู้สึกในใจเขา ชัดเจนอย่างมาก ในไพ่ใบนี้ The Emperor ใบนี้ มีคนที่ กำลังควบคุมหรือว่าเหมือนหุ่นเชิด หมายถึงตัวเขาอะ ต่อให้จะมีอีโก้มากแค่ไหน จะมีความดื้อรั้นมากเพียงใด สุดท้ายนะคุณก็มีพลังอำนาจเหนือกว่า คุณน่ะจะดึงเขาให้หันไปในทิศทางไหนก็ได้ เปรียบเป็นหุ่นเชิดสำหรับคุณ เขายอมลดอีโก้ยอมปรับเปลี่ยนนิสัย และข้อเสียต่างๆมากมายเพื่อคุณ คุณรู้บ้างไหม The Hangman เขาอยากถามคุณว่า คุณดูสบายดีอ่ะ ในใจคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าเขากินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดคิดมากกระวนกระวายใจทุกข์ใจเหลือเกิน คิดถึงแต่เรื่องของคุณ คุณไม่เป็นเหมือนกันบ้างหรอ คุณไม่ทุกข์ใจเหมือนที่เขาเป็นบ้างหรอ เขายังสำคัญกับคุณบ้างไหม หรือเขาคิดมากทุกข์ใจทรมานใจอยู่ฝ่ายเดียว King of Cups เขาอยากถามคุณว่า ถ้าเขามาสารภาพรักกับคุณ มาบอกรักมาให้สถานภาพที่ชัดเจน ยังพอมีหนทาง พอมีโอกาสบ้างไหม ที่เขาจะสานสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ คุณจะเปิดประตูหัวใจให้เขาอีกครั้งได้ไหม Ace of Swords เขาอยากถามคุณนะว่า ในหัวใจของคุณน่ะ ความคิดความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา เปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือยัง เขาคาดเดาคุณไม่ออก เขาดูไม่ออกเลย เขาอยากจะถามคุณนะว่า ในหัวใจคุณนะมีคนอื่นหรือยัง ถ้าเขาทำได้ เขาอยากจะไขประตูหัวใจนี้เข้าไป เพื่อให้รู้ความรู้สึกนึกคิดของคุณ ถ้าเขาทำได้ เขาอยากที่จะเข้าไปในความคิดและจินตนาการของคุณ ว่าคุณยังคิดถึงเขามั่งไหม หรือคุณคิดถึงคนอื่นแล้ว ในสมองในหัวใจของคุณยังมีเขาอยู่ในนั้นบ้างไหม เป็นพลังงานที่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจน้อยใจเสียใจ มีความน้อยมากๆนะกับพลังงานหรือพฤติกรรมที่คุณแสดงออกในตอนนี้ King of Pentacles เขาอยากถามคุณว่า ถ้าชีวิตเขา ประสบความสำเร็จแล้ว ร่ำรวยมั่งคั่ง มีเงินมีทองสามารถที่จะเปย์คุณได้ ดูแลคุณได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำให้คุณยอมใจอ่อน จะทำให้คุณมั่นใจมั่นคงกับเขาได้มากขึ้นไหม จะทำให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้นไหม ที่จะให้โอกาสให้อภัยเขาอีกครั้ง อีกความหมายเขาอยากจะถามคุณว่า ตัวคุณน่ะ ดูดี ดูแพง นะ แล้วถ้าหากมีคนที่ดีกว่าเขา รวยกว่าเขา รูปร่างหน้าตาดีกว่าเขาเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะคิดว่าคนคนนั้นน่ะเหมาะสมคู่ควรกับคุณมากกว่าเขาหรือเปล่า Four of Swords เขาอยากถามคุณว่า ทุกค่ำคืน เวลาที่คุณนอนเนี่ย คุณฝันถึงเขาบ้างไหม เขาฝันถึงคุณหนักมาก ฝันถึงคุณบ่อยมากๆ และเขาก็มักที่จะคิดถึงคุณหนักมากในช่วงเวลาค่ำคืน โดยเฉพาะตอนก่อนนอน คุณรู้บ้างหรือเปล่าว่าเขาคิดถึงคุณมากมายแค่ไหน และคุณคิดถึงเขาเหมือนกันหรือเปล่า Queen of Swords เขาอยากถามคุณว่า คุณยังส่องสื่อโซเชียลเขาอยู่บ้างไหม ส่วนตัวเขาอะเขาส่องคุณหนักมาก ส่องตลอดเวลาเช้าสายบ่ายค่ำ ส่องละเอียดด้วยนะ ส่องทุกแอปพลิเคชันที่จะสามารถสืบส่องได้ ส่องไปยันคอมเมนต์ ส่องไปยังใครกดหัวใจ คุณตอบคอมเมนต์ใคร โอ้ ดูละเอียดมาก แล้วคุณน่ะ ส่องเขาบ้างไหม ยังสนใจใส่ใจเขาอยากจะรู้เรื่องราวชีวิตเขาอยู่บ้างไหม King of Swords เขาอยากจะถามคุณว่า คุณตัดขาดจากเขาได้แล้วจริงๆหรอ ทำไมคุณดุจังอะ คุณดูอยู่ได้สบายดี เหมือนกับไม่ได้คิดถึงเขา ไม่ได้นึกถึงเขา เหมือนไม่มีเขาอยู่ในชีวิตคุณอีกต่อไปแล้ว เขาอยากจะถามคุณอะว่าคุณใจเด็ดเดี่ยว หนักแน่นเข้มแข็งเด็ดขาดอย่างนี้จริงๆ หรือแค่เป็นการแสดง เป็นกำแพงที่คุณสร้างขึ้น เพื่อให้เขาเนี่ยไม่รู้ความรู้สึกนึกคิดที่แท้จริงในหัวใจของคุณ Two of Cups เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคู่แท้ ใครคนนี้เป็นพลังงานคู่แท้ หรือพลังงานคู่ทวินเฟรม คือคู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขาอยากถามคุณนะว่า ทุกครั้งเลยอะที่เขาคิดถึงคุณมากๆ และหลายๆ ครั้ง เขามีความรู้สึกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเขา เป็นความรู้สึกที่มาจากจิตวิญญาณของคุณ พลังงานจากคุณถูกส่งมา จึงเชื่อมต่อกันได้ เขาอยากถามคุณว่าคุณเป็นเหมือนกันบ้างไหม คุณมีความรู้สึกนึกคิดที่รู้สึกว่าเชื่อมโยง ผูกพัน คุ้นเคยในจิตวิญญาณนะ หรือรู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นคนคนเดียวกัน คุณเป็นบ้างไหม หรือเขาคิดมาก เขาคิดไปฝ่ายเดียว แต่ไพ่ใบนี้ตอบชัดนะ ว่าคุณเป็นเช่นกันนะ เพราะไพ่ใบนี้คือคู่แท้คู่ทางจิตวิญญาณด้วย เขาคิดยังไงคุณก็คิดอย่างนั้นน่ะ เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน คุณก็คิดถึงเขามากแค่นั้น Three of Pentacles เขาอยากถามคุณว่า ถ้าเขาติดต่อสื่อสาร ทักกลับมาหาคุณ คุณจะคุยกับเขาไหม คุณจะว่าเขาปะ คุณจะดุด่าเขาไหม หรือว่าคุณจะโมโหแล้วก็บล็อกเขาไปอีกครั้งหนึ่ง คุณจะทำพลังงานลบๆ หรือมีคำพูดลบๆอะไรหรือเปล่า เขาไม่กล้า ถ้าอย่างนั้นเขาจะได้นิ่งเงียบต่อไปก่อน ให้อารมณ์คุณสงบซะก่อนนะ เขาอยากถามคุณนะว่าถ้าเขาติดต่อสื่อสารกลับมา ยินดีต้อนรับเขาหรือไม่ Six of Wands เขาอยากถามคุณว่า เวลาที่ยาวนานผ่านมาที่เรานิ่งเงียบกันไปนั้น ที่เราไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเหมือนเดิม ความรู้สึกในใจคุณน่ะดีขึ้นบ้างไหม ที่เคยโกรธเขางอนเขา น้อยใจเสียใจหรือคิดลบกับเขา คิดดีกับเขาบ้างหรือเปล่า ความโกรธหรือพลังงานลบๆของคุณเจือจางลงบ้างไหม เขาพร้อมมากๆแล้วอะที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาในวันนี้ เตรียมคำพูดที่ดี เตรียมภาษาดอกไม้ เตรียมคำพูดที่ตรงกับหัวใจเพื่อที่จะมาบอกคุณ แล้วคุณยังอยากจะฟังสิ่งเหล่านี้จากหัวใจเขาอยู่ไหม King of Wands เขามองคุณเก่งมากๆ เขาเลยอยากถามคุณว่า เขารู้ว่าคุณเก่ง แต่คุณสามารถอยู่ได้ดีจริงๆ โดยที่ไม่มีเขา เป็นอย่างนั้นจริงๆ ใช่ไหม คุณไม่ต้องการคนดูแล ไม่ต้องการความรักจากเขาแล้วจริงๆ หรือ หรือคุณแค่โกรธ แค่นิ่ง แค่มีกำแพงมีระยะ เพื่อที่จะดู take action จากเขา เขาไม่รู้จริงๆ ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่บ้างหรือเปล่า เขาอยากที่จะกลับมาดูแลคุณ อยากทำหน้าที่คนรักที่ดี อยากเป็นคู่รักคู่ภรรยาคู่สามีที่มาอยู่เคียงข้างกัน อยากอยู่กับคุณจนแก่จนเฒ่าจนวันสุดท้ายของชีวิต ถ้าเขายังต้องการแบบนี้ คุณยังคิดเหมือนกันไหม ยังต้องการให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางเดียวกันไหม โอ้ แม่หมอเห็นความอัศจรรย์บางอย่างในคลิปนี้ ไพ่สำรับนี้นะ เป็นไพ่ที่มีความพิเศษ ปกติแล้วไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีจะมีทั้งหมด 78 ใบ แต่สำหรับนี้มีทั้งหมด 82 ใบ ความพิเศษอยู่ที่ไพ่หมวดหมู่ของคิงนะคือไพ่ราชา ไพ่ราชาเกิดขึ้นในคลิปนี้ทั้งหมดเลย 4 ใบ อ่ะ หาก่อน อ่ะ มีราชาเหรียญ ราชาถ้วย ราชาดาบ และราชาไม้ อ่ะ ความอัศจรรย์ของไพ่ยิปซีสำรับนี้ หมวดหมู่ของคิงจะมี 2 ใบ หมายความว่า ถ้าเป็นราชาไม้ ก็จะมีไพ่ราชาไม้เนี่ย King of Wands 2 ใบในสำรับเดียวกัน แต่อีกใบหนึ่งจะเป็นผู้ชาย อีกใบหนึ่งจะเป็นผู้หญิง ดูสิ่งที่น่าอัศจรรย์นี้ที่แม่หมอได้พูดขึ้นมา เพราะว่าไพ่ทั้ง4ใบปรากฏขึ้นในคลิปนี้ในหมวดหมู่ของคิงนะของราชาทั้งหมดเลยทุกพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นถ้วยเป็นดาบเป็นไม้ขึ้นมาครบเลย และที่สำคัญอัศจรรย์กว่านั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยทั้ง4ใบ แปลว่า จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารว่า พลังงานของเฟมินีนพลังงานของผู้หญิง โดดเด่นมากในคลิปนี้ คุณชนะแล้ว Energy ของ Feminine นะไม่ได้พูดถึงเพศสภาพต่อให้เพศสภาพเป็นชายแต่ Energy ภายในเป็น Feminine นี่ก็คือพลังงานของคุณ ผู้หญิงชนะผู้หญิงมีอำนาจผู้หญิงมีอิทธิพลมาก ผู้หญิงจะชี้เป็นชี้ตายว่าจะอยู่หรือไปจะเอายังไงกับเขาคุณสั่งได้เลยนับตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวแม่หมอหา ไพ่คิงที่เป็นผู้ชายก่อนนะ อ่ะเช่นใบนี้ ราชาไม้ นะ King of Wands เนี่ยสำรับนี้จะมีคู่กันแบบนี้เลยชื่อเดียวกันเลยแต่มีสองพลังงาน คือเป็นผู้ชายและผู้หญิง ฉะนั้น energy ของคลิปนี้พลังงานของ Feminine เข้มแข็งแข็งแกร่ง คุณมีอำนาจมีอิทธิพลมากๆกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ฉะนั้น ที่แม่หมอตั้ง topic ในวันนี้ไม่มีอะไรบังเอิญนะ คำถามทั้งหมดที่คุณได้ฟังไป เตรียมคำตอบเอาไว้ในหัวใจได้เลย ใครคนนั้นจะเข้ามาถามคุณ นะตอบด้วยความมั่นอกมั่นใจ ตอบทุกอย่างอย่างที่คิดว่าเป็นความจริงในหัวใจ เป็นคำตอบที่จะทำให้คุณมีความสุขให้ตอบสิ่งนั้น เพราะไม่ว่าจะตอบสิ่งไหนก็ตาม ใครคนนี้น้อมรับ พร้อมที่จะเคารพการตัดสินใจและคำตอบของคุณเสมอ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Memories ความทรงจำ เขาอยากถามคุณ เขาอยากรู้มากเลยว่า ในความทรงจำคุณอะ ในหัวใจคุณอะในความรู้สึกนึกคิดคุณในสมองคุณอะ ยังมีเรื่องราวเก่าๆ ยังมีคำพูดเดิมๆ ข้อความเดิมๆ ที่เขาเคยพูดคุยหรือส่งข้อความหา คุณยังจดจำได้ไหม สิ่งเหล่านั้นยังอยู่ในความทรงจำคุณหรือไม่ Seek แสวงหา เขาอยากถามคุณว่า ตัวคุณน่ะ ได้มองหาแสวงหา หรือต้องการความรักความสัมพันธ์นี้ ในรูปแบบที่สมหวังสมบูรณ์ไหม ความหมายหมายถึงคาดหวังอยู่หรือเปล่ากับตัวเขาอะ ยังมีกำลังใจยังรอคอยกันอยู่หรือเปล่า มองหาแสวงหาความรักจากเขาอยู่หรือเปล่า แต่ตัวเขาเองอะ มองหาคุณแสวงหาคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเขานะจะไปเริ่มต้นพูดคุยคบหากับใครก็ตาม สุดท้ายจะกลับมาอยู่ในพลังงานเดิม นั่นคือย้ายโฟกัสจากคุณไม่ได้ move on ไม่ได้ ต้องมองหา ต้องเสาะแสวงหาเพียงแค่คุณ Timing เวลา เขาอยากรู้มากๆ เขาอยากถามคุณมากๆว่าเวลาที่เรานิ่งเงียบห่างเหินกันไปเนี่ย ทำให้คุณคิดถึงเขามากขึ้นไหม ทำให้คุณรู้หัวใจตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า ว่ายังรักเขา เพราะเขาเป็นเช่นนั้น ยิ่งคุณนิ่งเงียบไป ยิ่งห่างเหินห่างไกลกันไป เขาตกตะกอนทางความคิด ตกผลึกได้คำตอบที่ชัดเจนว่าเขารักคุณมาก เขาขาดคุณไม่ได้ ในไพ่ใบนี้มีความอัศจรรย์อีกหนึ่งอย่าง คือ ไพ่ทาโร่มีความหมายซ้อนอยู่ในไพ่ใบนี้อีก2ใบ ซึ่งไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Oracle นะ แต่มี Strength กับ The Sun ในความนิ่งเงียบ เวลาที่ยาวนานนี้ เขาได้รู้คำตอบแล้วว่าคุณน่ะคือทุกสิ่งทุกอย่าง เขายอมละ เขายอมแพ้ เขายอมให้คุณมีอำนาจควบคุมความสัมพันธ์นี้ ในทิศทางที่คุณต้องการ เขายินดี และคุณน่ะเป็นแสงสว่าง เป็นความสุข เป็นความหวัง เป็นกำลังใจ นะ เป็นพระอาทิตย์ เป็น The Sun ของเขา ไม่มีทางที่เขาจะตัดขาดจากคุณได้ สิ่งเดียวที่เขาอยากจะทำ เขาอยากจะถามคุณว่าถ้าเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความรัก ถ้าเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ให้มีความสุขสดชื่นหอมหวานโรแมนติก คุณจะยินดีไหม ที่จะรับพลังงานดีๆจากเขา Intermingle ความผสมผสาน เขาอยากถามคุณว่า พลังงานของคุณกับเขาเนี่ย ได้ถูกปรับจูน ให้มีความคิดและทัศนคติที่ดีต่อกันมากขึ้นไหม ผสมผสานดูดกลืนกันเข้ากันได้มากขึ้นไหม ส่วนตัวเขาพลังงานดีขึ้นมาก เขามองเห็นข้อเสียของตัวเอง เขายอมรับข้อเสียของตัวเขาเองได้มากขึ้น เขายอมรับแล้วก็มองเห็นข้อดีและข้อเสียในตัวคุณ ถึงแม้จะมองเห็นข้อเสียนะ แต่ก็รักยอมรับได้ พลังงานนี้ จะนำพาไปสู่ความรักในการที่รักตัวตนกันและกัน อีกความหมายของไพ่ใบนี้การผสมผสานกันหมายถึง เขาถามคุณว่า ถ้าเขาอยากจะ 18 บวกกับคุณน่ะ คุณจะยอมเขาไหม เขาจริงจังแล้วนะ เขาอยากเป็นเจ้าของคุณทั้งตัวและหัวใจ นะ อยากจะแต่งงานให้คุณเป็นภรรยาเขาอะ ไม่ใช่เป็นแค่คำพูด ไม่ใช่เป็นแค่ความรู้สึก เป็นทั้งตัวและหัวใจ นะ มี something กันนะ มี 18 บวก มีความลึกซึ้งผูกพัน ยอมไหม หรือถ้าหากคุณกับเขาอะ เคยมีเซ็กส์กันแล้ว ผูกพันลึกซึ้งทางกายกันแล้ว เขาอยากจะถามคุณนะว่า เขาทำให้คุณพอใจไหม คุณมีความสุขหรือเปล่า การผสมผสานดูดกลืนกันนะ ในเรื่องเพศเรื่องเซ็กส์ สิ่งที่เขาทำมาดีหรือยัง อยากจะรู้เรื่องนี้นะ เรามาคุยกันเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งได้ไหม เขาอยากทำให้คุณพอใจถูกอกถูกใจในเรื่องเซ็กส์ของเขา Between ระหว่าง เขาอยากถามคุณว่า ระหว่างที่เขาเงียบไประหว่างที่เราสองคนมีประเด็นปัญหาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเลย ระหว่างทางที่ไม่มีกันและกัน ใจคุณยังหนักแน่น ยังมีเขาคนเดียวหรือไม่ หรือคุณมีการวอกแวก มีการคุยกับคนอื่นและเปิดใจให้คนอื่นแล้ว ส่วนตัวเขาเองไม่มีใครแทนที่ในหัวใจของเขา ไม่มีใครแทนที่คุณได้เลย Love โอ้ คลิปนี้สีชมพูมากเลย แม่หมอใจฟูมาก รัก เขาอยากถามคุณแล้วเขาก็อยากรู้มาก ว่าคุณยังรักเขาไหม เขารักคุณมาก เขารักคุณหมดหัวใจ เขารักคุณคนเดียว เขาขาดคุณไม่ได้นะ แล้วคุณน่ะ เป็นเหมือนกันไหม ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า Commitment พันธะผูกพันหรือพันธะสัญญา เขาอยากถามคุณว่า ถ้าขอแต่งงาน จดทะเบียนสมรส ผูกมัดผูกพันกันเลยเนี่ย พร้อมไหม พร้อมหรือยัง Energy เดียวกันเลยนะกับไพ่ Tarot เนี่ย พลังงานวันนี้ นะ ใครโสดกำลังจะมีคู่แล้วนะ หรือถ้าใครเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนคนนี้เขาชัดเจนในใจแล้วนะ แล้วเขาเนี่ยจะเข้ามาชัดเจนมากในเวลาอันรวดเร็ว เขาจะรุกหนักมาก คืออยากที่จะแต่งงานกับคุณเลยอะนะ จากคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกลายเป็นสามีภรรยากันเลย เป็นอย่างนั้นเลย เพราะความเงียบหรือสิ่งที่ทำให้ เขาตระหนักรู้ได้คำตอบที่ชัดเจนเนี่ย คือเขารักคุณแล้วคุณเป็นคู่แท้เขา เขาอยู่ไม่ได้เขาขาดคุณไม่ได้ เขารู้คำตอบนี้แล้ว ฉะนั้นเขาอยากถามคุณว่า ถ้าขอแต่งงานเนี่ย จะรับไหม นิ้วนางข้างซ้ายเนี่ย พร้อมหรือยังที่จะใส่แหวนเพชรจากเขา พร้อมหรือยังที่จะย้ายไปอยู่บ้านเขาไปอยู่ด้วยกัน พร้อมหรือยังที่จะเตรียมงานแต่งงาน พร้อมหรือยังที่จากวันนี้ไปจะมีเขาเคียงข้างกายตลอดชีวิต โอ้โห ขนลุกเลย แม่หมอรับด้วยนะพลังงานนี้ดีเหลือเกิน มีตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม 18 81 17 71 5 13 31 5 11 15 10 28 82แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ